โอ้ยทุกคนลุ้นดูไปปลายของเราเฉียวหน่อย ทุกคนบาดเจ็บจ้าบาดเจ็บข้างหน้านิดนึง อืมลุ้นแบบเหงื่อแตกซิกค่ะ <laughs> โอ้ย ตั้งแต่ธนดลต่อยมวย แล้วมาเจอไปไปอีกทุกคนเอาสิพวกเรา แม่แม่หายใจไม่ทันนะลูก เออ เห็นใจแม่ด้วย แม่อายุเยอะแล้ว ไปไปโอดิโอแบบ ใจเนี่ยได้มากอะทุกคนใจเธอมันได้มาก คือแบบ หืม สุดยอดเลยอะไอ้พวกเราก็ลุ้นกันแบบโอ้โห เหงื่อแตกอะค่ะ ยิ่งกว่าไปอยู่ที่สนามอะเปิดแอร์เปิดพัดลมอะยังร้อนอะเอาสิ ยิ่งกว่าอยู่ขอบสนาม โอ้ยตื่นเต้นมากดูสิทุกคนไปไปโอดิโอของเรา น้องเก่งมาก น้องเก่งมากกล้าได้ไงไม่รู้เนาะ สุดยอดอะอืม แต่ว่ามันมันก็ดูปลอดภัยนะผมว่ามันก็ดูปลอดภัยดี รถมันไม่เยอะด้วยไงประเด็น ขนาดรถไม่เยอะยังแบบ เนาะนั่นแหละลุ้นเถอะทุกคนลุ้นกันเองนะ
นัทอัครเดชอ้าว
อ้าว ไปไปครับ
เลี้ยวไม่เข้าครับแม่
under ออกไปเองครับแต่เสียตำแหน่งไปสามตำแหน่งครับ
ต้องกลับมาไล่ใหม่ครับไล่เกียร์ดูครับนี่ครับยัดหนึ่งใหม่ครับไปต่อไม่ยอมครับสองแม่หน้าหน้าซ้ายนั้นโดนการเร็วไปหน่อยครับ
โอ้ไปเสียจังหวะครับแล้วก็ตอนนี้เสียไปเท่าที่ดูจากตาเปล่านี่ประมาณสี่ตำแหน่งครับ
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับนี่
ไล่ใหม่ครับไล่ใหม่
อืมแม่ overspeed ไปนิดเดียวเองครับที่โค้งสอง
ใช่ครับ
เสียตำแหน่งไปครับ
อาการ under นะครับดีว่าไปชน guardrail ชนแค่เบาๆนะครับรถไปต่อได้ครับ
โอ้เสียไปหลายอันดับเหมือนกัน ตอนนี้มาตามท้ายร้อยเอกจองชัยครับในอันดับที่แปด
แต่ผู้นำครับยังคงเป็นของแดเนียลชาครับ ตามโดยเส้นเหวยโอหยาง
แหม่ เสียดายเลยครับปลายปลาย
แหม กล้อง กล้องจับไปที่รถของปลายปลายก็มีรอยนิดหน่อยนะครับแต่ว่ารถนั้นไปต่อยังไม่มีอาการครับยังไม่ต้องห่วงครับไปต่อได้
มาดูครับคันสีเหลืองนี่อัครเดชครับกำลังไล่เข้าหาชัยนัท
อืม
เหลืองเลมอนนะ โอ้ข้างหน้าเลย เดี๋ยวอัปเดตตำแหน่งกันอีกทีครับแม่แดเนียลชานั้นดำไปค่อนข้างห่างครับในอันดับที่หนึ่ง
ชัยนัทอันดับสามครับเคลเมนเหลียงครับขึ้นมาอันดับสี่ครับอัครเดชอันดับห้า ขวัญศรีรอดอันดับหกครับ แล้วก็จองชัยอันดับเจ็ดครับ
โอ้ยฉัตรนภาหรือปลายปลายลงมาอันดับแปดเลยครับ
สตาร์ทที่สี่นะครับขึ้นไปอันดับสามแต่ว่าไปพลาดในรอบที่สองครับ ตกไปอยู่อันดับที่แปดครับตอนนี้ต้องมาช่วยกันกดคันเร่งให้ไปปลายหน่อย
มาแล้วครับเลี้ยวมาจากด้านหลัง นี่ใน กล้องในรถหมายเลขหกสิบเก้าอัครเดชครับอยู่ในอันดับที่ห้าอยู่ตอนนี้ เข้าชิเชนมาตรงนี้ครับ
ยังคงอยู่ที่หกสิบเก้านะครับอัครเดชครับ
โอ้ยแดเนียลชานั้นนำไปไกลเลยครับพี่อัน
อืม
เอาแล้ว
นำไปประมาณสามวินาทีครับไดเนชา จากรถของเดเนียลไปที่รถของอันดับสองครับเส้นเหวย
เราก็ เป็นนักแข่งสาวด้วยนะครับจากฮ่องกงครับแข่งขันกับเรามาหลายปีแล้วเหมือนกันครับใช่ครับ
ประสบการณ์เยอะครับ
โอ้แล้วตอนนี้ครับสามสิบเก้าแม่
นั่นแหมเข้าแล้วสวยงามครับ
ตอนนี้ปลายปลายบอกโค้งนี้จำได้แล้วไม่กลัวแล้ว
กล้องจับมา อ่า นี่ตอนนี้กำลังทบทวนอยู่ครับต้องใจเย็นๆครับปลายๆครับ
ในรถของปลายปลายครับก็จะเป็นรถที่ใช้ น้ำมัน e-fuel ครับ ทำให้ตัวรถนั้นไม่ก่อให้เกิดคาร์บอนเพิ่มขึ้นในชั้นบรรยากาศ
อย่าร้องอย่าร้อง แม่
บรรยายเพลินๆแหมทำท่า
<laughs>
ชิเคนตรงนี้มันหวาดเสียวครับพี่อัน
อ่า
ถ้ารถของปลายปลายนั้นใช้น้ำมัน e-fuel ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ใช่ครับ
Multi Pathway ของทาง โตโยต้า ครับในการหาทางสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนครับ
ครับ
ก็เรียกได้ว่ารถของปลายปลายนะถึงแม้จะเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในแต่ว่าใช้น้ำมันเชื้อเพลิงพิเศษที่จะไม่ก่อให้เกิดมลพิษในชั้นบรรยากาศเพิ่มขึ้นครับ เนี่ยพอพอพอทะเลาะกับกาดเรลไปหนึ่งทีเนี่ยเหมือนปลดปล่อยนะ
อ่าปลดล็อก
อ่าขับได้แบบว่าไม่กลัวครับ
ปลดล็อกเรียบร้อย ครับ
เนี่ยดูครับอ่าตรงนี้สวยนะ
โอเค
อ่าแนบดีครับ
ลายตรงก้อนขนมปังใช้ได้ครับ
อืมเวลาต่อรอบยังไง
หนึ่งยี่แปด
อืมไม่เร็วครับ
หนึ่งยี่แปด
ไปครับ
แต่ตอนนี้คนที่ไล่เข้าไปนี่คืออันดับสามนะ เคลเมนครับ เคลเมนเหลียงนี่ไล่อันดับสองเข้าไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้
นี่ฮะอันดับที่สามคันสีน้ำเงินเครแมนครับไล่คันที่อันดับที่สองครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดเซนเวย
ติดแล้วครับตอนนี้
แม่หนึ่งสองสามนี่ต่างชาติหมดเลยครับ
อย่า
เอาใจ เอฟ ซี ออนไลน์หน่อยขอดูปลายๆบ้างครับมา
เก้าห้าอยู่ไหนจ้าเก้าห้า
แม่สงสารครับ เอฟ ซี ที่ชมออนไลน์เดี๋ยวไม่ได้ ไม่ได้ชมครับ นี่ครับยังคงไล่อยู่ ตอนนี้อยู่ในอันดับที่แปดครับ
เนี่ยปลายๆตอนนี้มาแบบ สบายใจเลยครับข้างหน้าและข้างหลังไม่มีใครครับขับคนเดียวครับตอนนี้
นี่ เกียร์สามครับโอ้สับสี่ครับแม่สับไวเหลือเกิน
น่า อันนี้อันนี้เกียร์สองครับเกียร์สอง
เอาสองอ่ะ
ในยาริสนี่เข้าโค้งยูเทิร์นเข้าด้วยเกียร์หนึ่งครับ ออกมาแล้วก็ใช้เกียร์สองยาวมาเลยครับ
โอ้ ดูครับขวาต่อครับใครว่าง่ายมันไม่ง่ายนะครับ ดูข้างนอกเหมือนจะช้าครับลองดูวิวในรถครับ การเดินทางไปถึงแต่ละโค้งนั้นเร็วมาก
นี่ครับ อืม
โอ้แล้วดูการใช้พวงมาลัยครับ อ่ะก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับเชียร์กันต่อไปแล้วกันสำหรับฉัตรนภาเขียวขำครับ
สนามนี้รถมีริ้วมีรอยเล็กน้อยครับได้ประสบการณ์กลับบ้านไปครับ
อะไรนะเขาว่ายิ่งเลอะยิ่งมากประสบการณ์ใช่ไหม
น่าประมาณนั้นฮะ
ครับนี่มันโฆษณาเครื่องซักผ้าอะไรผงซักฟอกหรือเปล่า
ผมจะฟ้า
เฮ้ย ร้อยเอกจองชัยครับ
ใครจอดอยู่ครับ จองชัย
เลี้ยวไม่เข้า เอาแล้วครับ
ล้อหน้าซ้ายครับตอนนี้ฉัตรนภาครับแซงไปได้หนึ่งคันครับ
ถ้าอย่างนี้เหตุการณ์เปลี่ยนเลยครับพี่อันครับเอาแล้ว
safety car ออก
safety car ออกแน่นอนครับร้อยเอกจองชัย
หรือเปล่าหรือเปล่า
รถไม่น่าจะไปต่อได้ครับแล้วขวางอยู่ใน
โอ้
track การแข่งขันครับ
โอ้แล้วขับมาคนเดียวครับโอ้พยายามจะไล่
โอ้แล้ว overspeed ครับชนเต็ม
ครับ
guardrail เลยครับ safety car ออกครับ safety car ออกจุดเปลี่ยนจะเป็นอะไรบ้างครับพี่อัน
Safety car อันดับแรกเลยคือพอ safety car มาปั๊บเนี่ยที่เหลือที่ห่างๆกันอยู่ครับจะเข้ามาใกล้กันหมด
นั่นหมายถึงว่าทุกอันดับจะเข้ามาเรียงแถวกันอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับตอนนี้ปลายปลายซึ่งอยู่อันดับแปดเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดแล้ว
แม่
มีสิทธิ์ขึ้นโพเดียมครับ
เอาละครับขอดูหน่อยครับร้อยเอกจองชัย